เอาต่อไปพระเอกน้อยออกติ โอ้ยแม่มันบาดพระเอกเนาะ <laughs> โอ้ยหางตาหางตาโอ้ยบาดใจ บาดใจ เล่นหูเล่นตา ปาด โอ้ย เมื่อไปงานไปแทบบ่เนี่ยเมื่อไปงานไปแทบ
ไปแท้ครับผู้นี้ก็ไปคือกันครับ
ไปบ่นี่
ไปครับ
ว่าเป็นทำทาฟ้อนหรือว่าฮอดมือบ่ไปบ่ได้ดิ
ไปครับผม
โอ้โหโอ้ยทามาดีดกะโหลกโอ้ยถึกใจพอไหล กูอยากขายเขาอยู่หน้ามาแถมสมพานเนี่ยวะ เอ้ยโอ้ยไอ้ปากเลยโอ้ยกูคิดพอไส้อยู่หน้าดิเป็นแต่ปากเขาดีให้เนาะ พระเอกหน่อย
พระเอกมาแล้วครับ
ขี่ม้าก้านกล้วย ปาด เฮ้ย เป็นเบาได้บ่
เอ้ยพระเอกไปเป็น มือ
โอ้ย
ได้เนี่ยเขาจะจ้าง
กูบ่ติดสัญญาดอก เอาล่ำไม่ฟังนะล่ำไม่ฟังนะ
พระเอก
ล่ำ มันได้บ่ล่ะ เอากระสันเอากระสันเอามาเจ้าไปผูกไว้มาให้ผูกไว้ โอ้เลี้ยงด้วยยังล่ะ ไป มึงผูกมาไหม
ฝากนะ
โอ้ย ขนาดนี้มาหมดเลยเอากระสัน
ฝากซะก่อน อยากฟังลำดิ
ไม่เวลาไม่
เออ จะมาต่อไว้กูจะลืม
ห่วงไปนะเนาะ
ท่านได้ยินเสียงแค่เขาลำท่านได้
สวัสดีพี่น้อง พ่อและแม่ทั้งหลายตั้งคุณตาคุณยายคอยฟังลำเลียง
เดี๋ยว มาลองกตัญญูเอื้นหาพ่อหาแม่หาพ่อแม่กตัญญูเตือนจะมองเนี่ยกตัญญูเตือนอยู่
นี่แหละดี
แสดงว่าอบรมมาดี
มาฟังเสียงวันนี้ดีบ่ดีอย่าเฝ้านายเด้อพ่อเด้อ
พ่อถาฟังอยู่
ขออภัยสองขอข้างสองกำผู้นั่งฟัง เริ่มแรกตั้ง สิขอก้าวเป็นก่อนขอไหววอนเทพาปูตาหลักบาน มาประสานเสียงไห้แววไว้วาดของว่าอีหยังให้ถูกต้องข้องแก้วสู่ประการ
เดี๋ยว
พอเออ
ปากไหมปากไหม
ฝากไว้ยัง
ปากไหม ฮัดมาเป็นแบบเปียงเขาเปียงน้ำเดี๋ยวลองอาบ้างดูละว้า สีเขาสามสอบที่แล้ว
ล่ำก็ต้องเฮ็ดปากแต่งสีตัวน้อยเฮ็ดปากน้อยย้อมๆมันสิล่ำเป็น
เห็นบ่
สวัสดีพี่น้องพ่อและแม่ตั้งหลายตั้งคุณตา
โอ้ยบ่ได้บ่ได้
จริงๆก็มันก็บ่ได้ตัวน้อยพอ
เห็น อ้าปากกว้างๆเขายันเปียงเขาเปียงน้ำคอยนะนะ
เรียนจังได
จ้างมาแล้วคณะอื่นสามสอบจินมาคณะบักนี่ผู้เดียวจะกิน
น้อยบักฮาเนี่ยยังซี่สอบพุ่น
เขาบ่เคยเอาคอกินของมันจะเกลือตัว
บักอันนี้ บักอันนี้นั่นบ่หลายดอกพอ
เอาลำต่อลำต่อ
สามกะละมัง
เอาลำต่อแล้ว
มันขึ้นแล้วมันที่แตก นั่นพอใช้แล้วถึงใช้แล้ว เฮ้ยเจ้าก็มาสอนเนาะ
มาสอบหมอลำก็ลงเลยแหละ
พอ
พอเตีย เอาพอ เว้ย
ใหญ่
ใหญ่ไปแน่ใหญ่ใหญ่
เออพอใช้แล้วบัดนี้
ใหญ่ไป
พ่อละ
ใหญ่ห้างอะไรล่ะ
เริ่มแรกตั้งสิขอกล่าวเปลี่ยนก่อนขอไหววอนเทพาปูตาหลักบาน มาประสานเสียงไห้แววไว้วาดควางว่าอีหยังให้ถูกต้องคว้างแก้วสู่ประการพ่อแม่เอ้ย วันนี้ออกจากบ้าน หวังว่าสิมาลำบ่มีเงินมาจำจังด่วนมาทาง
บ่มีเงิน
บ่มีเงินมาจำ
เปียงไปเอารถมาเอารถขี่รถเอาเงินบ่ติดตัวมาจากบาทติ
บ่ต้องมีเงินมาจำสำนักงานหมู่ข่อยนั่นน่ะข่อยมาโลด
เอา
บ่มีเงินมาจำจังด่วนมาทางพี่เนาะ
ดีแท้เอากูถามว่าน้ำเพิ่นอยู่เด้มึงสิบ่มีจังได
บ่มีจังไหน
มีบ่มีบ่
เอาสมว่าบ่ให้มัดจำก็สิบ่มัดจำ
เอาติบ่มัดก็ได้ติ
บ่มัดก็ได้ว่าแต่มีเงินมาว่างก่อน
เออมีเงินบ้างก่อนบ่เจ้า โอ้
ของเจ้าแล้วซุมื้อนี้มันว่ายุคมัดจำแล้วของข่อยหมู่ข่อยยุคเงินว่าง
เออวางเงินเด้อวางเงินก่อนเด้อวางเงินก่อนเด้อพอเด้อ
มัดจำจักแสน
น่า ก็มีแต่โสกันเนาะ มันจะมาจ้างหมอลำจังไหนคือบ่จ้างหมู่ข่อยไปโสกันโลดสั่น
หมอลำก็ลืมก่อนลำตัว
มักโสมักสอมาจ้างหมู่ข่อยไปสอโลดสั่นเนาะ
เออ
ต่อปานในทะเบียนอำเภอเว้ย
จักก็จะลงก็ลงความแค้นกูกันละ
อ่ะบัดนี้ฟังเด้อพอ
ฟังหยังล่ะ
เอาดีๆเป่าให้มันม่วนๆแน่ มื้อนี้ ขอสมาคารวะ มิตรการแฟนที่รักทั้งหลายทราบ
นี่
จุลมณี
ไม่อย่างจุลมณี
จุลมณีคือน้ำขาคือน้ำสีล่ำเลียงล่ำเป็นเลียงเป็นเล่าเด้นี่พญาจุลมณีเด้นี่ สีออกไปเที่ยวเล่น
โอ้นี่เสื้อว่าจุลมณี
ดงไผ่ นี่ละผู้ขานี่ละเล่านี่ละซื้อจุลมณี
อันนี้หมอแคนบัต
แม่นครับหมอแคนบัตรครับ
โอ้อันนี้จุลมณี
อ้าวอันนี้ผู้ใดล่ะ
อันนี้พ่อใหญ่อ้วนมาจ้างหมอลำ
โอ้
อันนี้เจ้าภาพ
เจ้าภาพเต้นี่
นี่เจ้าภาพนี่
อันนี้จุลมณีเอาสิจำไว้
เฮ้ยก็ว่าหมอลำใหม่เนาะ
เจ้าภาพนี่
เฮ้ยว่าหมอลำใหม่มันเล่นเป็นสมุนติโอ้เจ้าภาพติ
บ่แม่นนี่เจ้าภาพ เจ้าภาพนี่
โอ้ยนั่งซื้อๆอย่าปากเลยเจ้าภาพฟังว่าแม่นสมุนไม่ลูกน้องสะดอก
คุณพ่อเจ้าภาพนี่
สงสัย
3 โมงเช้า9 นาฬิกา มือนี้เกิดออกฮอนออกห้นฮอนเฮงสกลกายเฮียไหลไข้ย้อนนอนบ่หลับมือคืนนี้ฝันบ่ดีต่างเก่าต่างหลัง ฝันว่ามี ม่านลายเป็นผีเพศผีม่านพญาม่านเนี่ยเอามีดผ้าเอาดาบพระขันดาบเงามาตัดขาดครึ่ง
มีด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 
จากพระอุละไปหอดพระอุทร
มีดมีด มีดน้ำซีมีดน้ำซี
นี่หยัง
บ่แม่นจังสั้นเด้อเดี๋ยวนี้
นี่หยังมีน้ำสิ
มีดซีโบราณคนมามีดซีฟันขาดเครื่องกันบ่
บ่ได้ให้เจ้าบอกนี่
หา ซีหาหาซีบ่มีพลาด
ตีเลขทีเดียวนี้
คอยนี่ออกห้อนเฮงสกลกายบ่แม่นเลขเด้อนี่
มาเอ้ยมาฟังหมอลำกัน
คอยฝันบ่ดีเมื่อคืนนี่ฝัน สิมาตีเลขจังไดเจ้าภาพเนาะฟังคักๆเด้เนาะ
เล่นมักเล่นคักโพด อันนั้นเจ้าย่ำนึงก็ว่ามักซิด
คอยฝันบ่ดีเมื่อคืนนี้ฝันว่ามีผีม่านหายมาตัดขาดตั้งแต่พระอุทธรไปหาพระอุละ
อุทธรเป็นหยัง
อุทธรกระท้องตัวเนาะ
ว่าเป็นสารอุทธร
จากอุละไปหาอุทธรจากอุทธรขึ้นมาหาอุละ
อุละมันหยัง
อุละกระเอิกตัวเนาะ
อุ้ยหมอลำ
คณะเฮา
คำศัพท์
คำราชาศัพท์
ได้เบิด ได้เบิด
เล่านี่นะจากนี่เราจะพาไปเสด็จไปพระราชสวนอาจอุทยาน เพื่อไปชมบุผาป่าไม้ สัตว์สาวาสิ่งต่างๆเอาละสนมเสนาท่าสี
ฮะ
เจ้านี่ละเป็นท่าสีก่อน
เป็นเจ้าภาพไหม
เจ้าเป็นผู้ท่าเด้อ
เจ้าขืนมาถึงนี้แล้วเจ้ามาเป็นสนมเสนาท่าสีให้ข่อยก่อน
เจ้าต้องเป็นผู้ท่า
จากเจ้าภาพจะได้เป็น
ข่อยเป็นพญาไหม
จากเจ้าภาพจะได้เป็นเสนา
เฮ้ยกูบ่
เสียให้บ่เลือเจ้าเสียให้
ผมจะมาใส่กลุ่มแต่ใส่วัดเจ้าภาพ
อาจารย์
เอาละ3 โมงเช้าเก่านั่นนี่
ข้าจะกันเลื่อนตำแหน่งให้เราเลย
ให้เราเป็นเส
ให้เราเป็นเสให้ไปเลย
ไห้ เป็นเสไห้
เอาท่าละบาด
อยู่ครบ 2 ปีเป็นเสสวน
โอ้ยปูเราได้นั่น
ใครมันใหญ่กว่าหน้าเด้ใครมันใหญ่กว่าหน้า
สุดยอด
เอาละ3 โมงเช้า9 นาฬิกาได้ยินข่าวว่าทางช่องบกนะเขมรกำลัง
เอ้ย
บัก
บ่แม่น
โอ้ยเนาะ ไปถามหามันเห็นอย่างไร
เปิดไปทางไหนก็เห็นแต่กันพอใหญ่หุ้นเนาะ
จักเปิดไปทางไหนกูเห็นแต่อีเหมย
นั่นล่ะหุ้นเซนหุ้นเซนเปิดไปทางไหนก็ได้ เอาจังซี่ละ เล่าน่ะสิเข้าไปปรึกษานางอัคคีโอ้
อากี
นางอัคคีเมียแก้วสกอนว่า
อากียังไงมันมีห้องน้ำอยู่มันมาอากีเลย
ความฝันเมื่อคืนนี่เป็นจังไหน
หาซี่แน่นอน
มาหาซี่หาหาจังไหนแต่ซื้อ20ไปออก02พุ่น
เก้าเก้าเก้าคนนี้เก้า
บ่ ซื้อเลขบ่กลับตับแตกกันยังว่าอยู่จำไว้นะสนมเชนาทาสีปะเฮา โลกมนุษย์นี้
มือกวางนี่เป็นเข่านะมือกวางก็ได้
ห่าวเห็นบ่หมอลำคณะข่อยห่าวตัว
เอาใส่ดิ
ข่อยพระท่านได้ล่ำลงอยู่แล้วบึมบึมบึมขึ้นแล้วเห็นบ่เฮ้ยบ่ธรรมดา 380,000เด้อพอราคาถึกถือ
380,000เด้อมาจำบ่มาจำบ่
ว่าจะมาจำจักแสนหนึ่งนี่นะ
อุ้ยเป่ามาเป่ามาทำไมเป่ามาเป่ามาทำไมเร็วๆ
ได้
รับจบก่อนนี้แล้วเอาใบสัญญามาว่างเลย
เสียจากธุระแล้วไล่เลือกลาลง
มีหัวน้ำพื้นได้พอน้ำพื้น
สองพระหัตถาปง
มันเราคือยังไม่ดม
นี่ละลูกศิษย์หมอลำอุดมศิลป์
นี่ละ
บ้านน้องหินโกธาศิลาพระเอกนั่นพระเอกนั่นนี่
ลูกศิษย์ที่แม่ดมสิ
อีแม่อุดมศิลป์นี่ละพระเอก
ขึ้นให้400,000เลยขึ้นให้400,000 เลย
ฟาด
400,000ตีอุ้ยบ่ต่อลงแต่บ่ต่อลงแต่เม็ดนี่จะต่อขึ้นไปลำเฮาลำอีกลำอีก
มาจำอีก 100,000
อุ้ยมากหลายต่อขึ้นนี่ เสียจากทูลาแล้วไล่เลือกลาลง สองพระหัตถาปงแอนละนวยถวยยาย ว่าเสี่ยวตนภายใช้คิงให้ลิงลำจังว่าลำและฟอน สะอ่อนหนาทาดี แล้วหานีออกทาวาทศิลป์สมมุตินามแทนตัว ก้าวแสดงในเลียง เท้ากาวแล้วเท้ากาวแล้วตกแต่งเปียงกายผู้ไหลลาผาดกระพากหงท้องกวงหนาท้องแถวทง นาท้องแถวทงละผู้ทางสัวเยินย้ำหน่อยหนึ่งกายว่าแล้วยายว่าแล้วยายว่าแล้วยายสวนอาจอุทยาน จุลมณีพญา สิล่วงไปไว้ฝ่า หางตาหางตา
แนมไปทางซ้ายแนมมาทางขวา แนมไปหน้าไปที่โอ้ยเด็กน้อยไห้จนอ้นภาพอ่อนนะแม่
ไปปรึกษานางอาคีก่อนเด้อ บัดนี้กาวหอนางอาคี บัดนี้เบิ้งนางอาคีเป็นนางเอกบัดเนี้ย
นางเอกกับพี่
นางเอกนางเอกกับพี่ครับนางเอกกำลังเสียมา
นางเอกออกมาอีก
นางเอกแม่นครับนางเอกครับ เบิ้งนางเอกเลย
เดี๋ยวจะว่าตัวเขาเด้อนางเอกอีหลีติ
นางเอกอีหลี
หัวหน้ากิ้งก็ไปแล้วเบิ้มประจักษ์ศิลป์ก็ไปแล้ว
แม่นครับพระเอก
พระเอกน้อยก็ไปแล้ว
แม่นครับ
นางเอกที่บ้านเลย
นางเอกเพิ่มอีกว่าจัง500,000บ่ นี่หอตัวโกง
ว่าไอ้400,000ได้ย้อนแม่ดมเลยคือ 400,000เลย
เออนั่นแหละ
เอาถามว่านางเอก
โอ้ลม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 โอ้ลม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 ก็เพราะขลมพี่ชายปากหวานมาหลอกยังหน้าบานบานมาหลอกยังหน้าบานบานหวานน้ำตาลหวานน้ำตาลหวานน้ำตาลก็ยังไม่เท่าหลอกเอาหลอกเอาคำพูดไม่จริง
นางเอกนางเอก
หลอกเอาคำพูดไม่จริงตัวให้นางลงลมตกสนม ว่างยางขั้นเป็นแม่หางจนเบีย ซาดเสน่ห์ดอกเดียมันบ่บานอยู่ตน ตนอายนี่ละบ่เสียคนตนน้องบ่เสียสายนั่นลานาพี่ชายนา ลานาพี่ชายนา หางตาแหลมปิ๊บ
นางเอกสิ
นางเอกครับ
นางเอกคือว่าโกน
เอามัน มือนี้เลือกเอามีโกนมากครับ
โกนบอกโกนกันสิมันหยุ่งน้ำข่อยเนาะจังสิมาอยู่
บ่แม่นบอกว่าขันมันบ่แม่นบอกพระเอกน้อย
บอเด้ครับบอเด้ผู้ละคนนี่ครับเบิ่งดีๆ
คนละคนเขาเปลี่ยนตัวแล้วเขาเปลี่ยนตัวเป็นนางเอก
คนละคนที่บักอันนั้นมัน ขี่รถแม่บ้านแล้ว
เป็นพี่ก็น้องกัน
เจ้าก็เบิ้งแน่ข่อยสิบ่เอกใจจังไหนแต่ตาข่อยก็บ่เทียงอยู่นี่ นี่ล่ะเขาจะเอิ้นนางเอกข่อยได้เป็นนางเอกก็ยอมรับตาข่อยบ่เทียง
เอ้ยคนละเอกนี่
ตาเอก
โอเต
อันนั้นมันเอก
ก็ได้เปลี่ยนนางเอกเนาะ
เอกตาเด้อ
เจ้าบอกมาใส่
ฮะ ข่อยพ่อมันอยู่กลางอุ้มนี่
ไม่ใช่เบิ่มเดี๋ยวมา
<laughs>
จะว่าเด็กน้อยบ้านจะว่าเด็กน้อยบ้านทั้งกับบ้านน้องปอบ้าน
ช่วงดี
เออเดี๋ยวนี้มันมอนนี่ข้างอุ้มมัน
พ่อ
ช่วงนี้ แฟนผู้ฟังตีวงล้อมยับก็มาจำไว้แน่ อุดมศิลป์ขอฝากพ่ออุดมศิลป์ขอฝาก
เดี๋ยว
ไม่หยัง
อุดมศิลป์อะไรอุดมศิลป์18 10พอแห้ง
เอาอันสมมติ
ก็นี่ละอุดมศิลป์เนาะ
โอ้ย
ลูกน้องอุดมิศิลป์สิ
สมมต ลูกน้องอุดมศิลป์ครับผม
ก็ยังมาหมอลำเนาะก็ได้
แก้วผมไม่บอกมารับอุดม
อุดมศิลป์ขอฝากพ่ออุดมศิลป์ขอฝากแม่ตีต่างเป็นลูกเต่า ไป บ้านซอยงาน เจ้าผู้ฟังอยู่รอห่านลืมแล้วไปน้ำคณะอุดมศิลป์นำเอาเลี้ยง
เอาเดี๋ ยวมันเขาว่าเบิ่มประจักษ์ศิลป์เขาว่าอุดมศิลป์
เอามันก็คือกันคณะมอกัน
คณะเดียวกันนั่นละคณะเดียวกันนั่นละเขาอยู่น้ำกัน
บ้านใกล้ๆกันคณะเดียวกัน อยู่น้ำกัน
ใช่กันรู้สิ
แมนประจักษ์ศิลป์อุดมศิลป์น่ะดิ
นั่นนี่ศิลป์คือกัน
ศิลป์คือกันนั่นละ380,000นึงแหมเจ้าก็จะไปช่วงปานนั่นเนาะ
คือกันศิลป์คือกัน
300,000เลยให้ขึ้น400,000แห้งละ
โอ้ย400,000แต่400,000นั่นละ
ว่าศิลป์คือกันหรือศิลป์คือกันหรือศิลป์
แม่นครับ
ศิลป์คือกันทีมงานเดียวกัน
มัดจำย่ำใดก็ว่า
ฟังล่ำแล้วเนี่ยละมาจำเอาเต็มสันหนังสือสัญญามาเลย
โอ้ติ
นอกจากนั้นแฟนเก่าผู้ไทยส่งทางดงเข่งกิโลศูนย์บัวใหญ่เฮาเจ้าลืมแล้ว แถวสูงเนินสีคิว ห้วยแถลงชมพวง อุดมน้องมาเป็นห่วง
อุดมน้อยตัว
อันความหักความห่วงความคิดหอดแต่อายแรงเศร้า อยู่บ่เป็น อยู่บ่เป็น
ปากเลยโอ้ย
เด้อพี่น้อ
เฮ้ย
ง
คืออย่างแนวบีบกระปุ่นสมัยเก่าแต่
เจ้าไป
ที่มันคือเสียงบีบกระปุ่นสมัยเก่า
ยันบอกคือ ยันบอกคือนะเต่าพอถือใจไปบ้านนี่
ใจแล้ว
ถือใจนี่แค่ตัวอย่างเด้
วัดจำเลย จ้างบ่ดิ
เอามาจำเอามาจำเจ้าจะ
แมน
มัดจำสัญญาสัญญี
ไปว่าเราเขาเอามาสัญญาเอามาแล้วนี่สัญญา
บ่แมนเดี๋ยว
โอ้
ที่เส้นอยู่นี่เราปากกา
เดี๋ยวปั่นกระเป๋ารถเมล์
อยู่หันละอยู่หันละเบิ้งดีๆ
ที่พอเบิ่มรถเตยออกมาเลยด้วย เตยเพ่งกับของดิ
อันนี้ก็มีคือกัน
มีเตยเพ่งกับของบ่
มีคือกัน
คอยตี คือบ่บอกว่าไอ้เต้ยพร้อม
โอ้มาเตยฮอด
บ่แม่นว่าสิไปล่ำเราสิเอาแตะเพลงผู้อื่นมาลองมันบ่แม่นต้องเอาวง
เอา
โอ้
เจ้าของเพลงของ
เปิดกลางสัญญาใช่ไหมให้ลำอย่างเดียวเดี๋ยวล่ะ
แล้วมัก
แม่น
แน่
ล่ำนี่
420,000ร้องด้วย
เตยออกเตยเข้านี่บ่แม่นสิเอาเพลงผู้อื่นเอาเพลง
โอเค
เพิ่มอี
ผู้นั้นผู้นี้บ่ได้เด้
ก 20,000ได้เพียงเจ้าของความ
เป็น420,000
420,000
โอเค
โอ้เดี๋ยวเท่าไรก็ได้
ลำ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 เตยขึ้นมาเตยขึ้นมา
อย่าว่าเอาเพลงอื่นมาลองเด้อ
โอ้ยกะแมน
เต้ยอภินันท์
5,000ข่อยก็บ่จ้างเด้อ
เตย
เอาเพลง
ของข่อยตี
เต้ย
เตย
เต้ยหยัง
เอาจังซี่ข่อยสิพาเจ้าไปพอไปค้าไปขาย
เออเรื่องค้าเรื่องขายเนี่ยกำลังเศรษฐกิจบ่ค่อยดีตั้งแต่เขาปิดเขตเนี่ยแม่ ไปเว้าอีกแล้วบ่
บ่แมน
เอ้ยมัน
บ่ยากขายอันนี้สงครามกับบ่ย่าน ปกติคนกะใส่ บ้านเหนือกะใส่บ้านใต้กะใส่บ่บูดบ่เน่า
ขายส่งขายส่งขายส่ง
คือดี
ส่งบ่แมนส่งมันมีหลายใส่อันนี้มีใส่เดียว
ส่งหนูกัด
ขายเสียขายเสียขายเสีย
เสียก็บ่แมนเสียมันก็เก่าเร็วอันนี้บ่
เสียกันหนู
แต่ว่าสังเกตเบิ่งซุมื้อนี้
มีเก่ามีแต่ ดีขึ้นมีแต่แก่นขึ้นแก่นขึ้น
สังเกตซุมื้อนี้คือคันผู้ใดเฮ็ดอยู่นี่รวยไว
มันอีหยัง
ค้าขายขายแนวอยู่แนวกินรวยไว
เฮ้ยขายนะอยู่แนวกินก็บ่ได้ตัวเนาะพอเจ้าก็ได้มันกระบูดกระเน่าตัวเนาะ
ปูดปูด ขายบ่เบิดหรอก
มีแต่คนขายบ่มีคนซื้อซุมื้อนี้
ตูด
แต่ว่าสินค้าของข่อย ทุกหลังคาเลี้ยนใส่
เมีย
กันซุมือ
เจ้าก็ใช่
เมียเจ้าก็ใส่
เมี่ยงไทยนี่500ล้านหลังคาเรือนนี่
ใช่
500 ล้านหลังคาเลี้ยนใส่ทุกหลังคาเลี้ยน
เมียเจ้าก็ใช่
เมียเจ้าก็ใส่ย่ำพิษกันล่ะคะแล้วฟาดปากเจ้านั่นนะ
เมียข่อยตายแล้ว
ฮะ
เข้าอยู่
อันนี้ละคอยเสียวันนี้ละไปเป็นสินค้าของช่ำรวยในงานของเมียของเจ้า
เออ
บ่บูดบ่เน่าและกะบ่แพง
อีหยัง
ราคาถึกๆคอยสิพาไปขายสากกระเบือ
อีหยัง
โอ้ยสากกระเบีย
สากกระเบือใหญ่ๆนี่บ่แม่นสากม่องเด้
เฮ้ยแล้ว
บ่แม่นสากมือเด้หัวดำๆบ่แม่นสากข่อยสะอาดสะอ้านบ่แม่นสากมือบ่แม่นสากม่องมันใหญ่โพด สากกระเบีย
สันได้กำไรดีไปน้ำเด้อ
มาน้ำข่อย กำไรดีบ่บูดบ่เน่าตัวเถ่าพอมา เชิญครับเชิญท่านทั้งหลายเชิญครับเชิญท่านทั้งหลายท่านหญิงท่านชายฟ้าวมาวันนี้ผมลดราคาวันนี้ผมลดราคาสองข้างใส่ขัวยาท่าเลไว กับผมละมีสากมาขายท่านหญิงท่านชายไว้ตำพริกแกงเชิญแม่บ้านทุกแห่งจกเงินใบแดงซื้อสากกระเบียจกเงินใบแดงซื้อสากกระเบือ
เส้นไปทาเส้นไปทาเลย
เส้นเลยเด้อคุณพี่เจ้าภาพ เหลือมือสองกำเลยผล เหลือมือสองกำเลยผลเหมาะทุกคนไหลใส่น้ำทรงขั้นประสงค์นี่แม่นอยากได้ อยากได้โอ้ยอยากได้อยากได้ซื้อไปควงซ้ำสากรสากของผมสากของผมละมันละทนละความหอนความหอนโอ้ยความหอนความหอนความหอนโอ้ยความหอนความหอนบ่หักบ่เหียน สากแก่นขาม หากถามเรื่องสากของผม หากถามเรื่องสากของผมเป็นที่นิยมทั่วไทยมาตรฐานสากได้ประจำครัวไทยทุกบ้านต้องมีตำแก้วตำปนไส้ดีมากล้นถึงฟาดถึงตีหัวปลาคอหมูนี่ได้สากผมตีถึงทีถึงตายหัวปลาดุกหมูนี่ได้สากผมตี ถึงทีต้อง ตาย ผู้ชายขายสากต้องลำบากการไปมา ผู้ชายขายสากต้องลำบากการไปมาบ่ลืมหูลืมตาหาบเล่ไปมาค้าขายไปทั่ว จะใกล้จะไกลไปหอดบ้านใดไม่เคยนึกกลัว จะใกล้จะไกลไปหอดบ้านใดไม่เคยนึกกลัวผู้ไล่ปน ป้ายสากตีหัว ไม่หวั่นไม่กลัว ย้อนเฮาขายสาก ปากมาลาค่าล่องใด เว้ามาต่อล่าค่าใด เว้ามาต่อล่าค่าใดเอาซ้ำใดเอาซ้ำใดสากน้อยสากใหญ่ สากน้อยสากใหญ่ สากน้อย สากใหญ่ สากน้อยสากใหญ่ทั้งนี้ขายสากน้อยเด้อพ่อค้าผู้นี้ขายสากใหญ่ มีหลายถือใจลื่นล้นลื่นล้นไอ้ลื่นล้นลื่นล้น ลื่นล้นไอ้ลื่นล้นลื่นล้นขั้นแม่นสนขั้นเจ้าสนขั้นแม่นสนผมกะพร้อมดี ผมกะพร้อมดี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 เอาไปตำให้มุนเอเล เอเลเอเลเอเล เอเลโอ้ยเอเลเอเลสมใจเจ้าผู้มักตำสองมือกำแล้วจำลงใส่สองมือกำแล้วจำลงใส่สองมือกำแล้วจำลงใส่โต๊ะเงินไว้ไว ซื้อสากแบง เป็นไดพอถือใจบอ คณะเบิ่มประจักษ์ศิลป์อินคอนเสิร์ตอันนี้พระเอกเด้น กับนางเอกวังหัน
จ้าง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 
จังซี่ได้แม่เนาะ
จ้างแท้จ้างแท้
เอ้ยได้งานแล้ว
จำก่อนจำ
ออกพรรษาเด้อ
จำก่อน
ออกพรรษา
จำบอกแล้วจำแน่นี่จำเงินนี่
31เด้อ31พฤศจิกาลงไว้31พฤศจิกา 31พฤศจิกาเขียนไว้16คำ
31จังได
16คำเขียนไว้
16
บ้านได้พอบ้านได้พอ
นี่ล่ะเขียนไว้สันอันเขียนไว้ในใบสัญญาแล้วเดี๋ยว เอาลืมเอาเงินมาตัวละหมอลำ
ฮะ
มัดจำมัดจำ
สิเมียบ้านไปเอาเงินก่อนซั่นแล้ว
จำ100,000ได้พอ
ก็ว่าสิมัดจำจังไดจังมาจังออก ตันมาไว้ก็สิเหมารถเขากลับบ้าน ยืมเงินจัก 2,000 นะ เหมารถจะเข้า เหมารถ
พี่บ่2,000
เอา 2,000 หนึ่งเสียไม้จำ100,000พุ่นเด้
โอ้
เอามาเอามา
เราเงินแสนเราเงินแสน
โอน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 
โจ๊กให้โอนให้เจ้า
โอนโอนเลย
เด้อหมายเลขเด้อ
โอนเลยโอน
เขียนเขียนมาเดี๋ยวโอนให้ โอเคเขียนโจดโจดโจด2,000เด้อพอเด้อ
2,000เด้อ
ข่อยมีเอาเงินข้าวเดียว มื้ออื่นบ่เกิน3 โมงเช้า
บ่เกิน3 โมงเช้า
16
16
โอ้เป็น31พฤศจิกา
แน่แต่บอก
เจ้า
กับผิดแล้ว
เงินนั้น
กูสิได้เงินบ่เนาะ
เด้อ
เงินแสน
ถ่ายอยู่นี่ไปสำนักงานคือเก่า
ไปแม่นบ่
โอ้ยายเบิ่มกลับไป
แม่ดมกะมา
แม่ยายดมกะมา
หมอลำหน่อยพระเอก
หมอลำน้อยกลับไปหมอลำใหญ่กลับไป
โอเค
หมอแคนบาทกลับไป
หมอแคนกลับไป
โอนเรียบร้อยแล้วแม่นบ่
เรียบร้อยครับ
เข้าแล้ว
เข้าแล้วเรียบร้อยครับ
ติ้งมาหันเด้2,000เด้อ
เฝ้ามาเด้อ
เป็น100,000กับ 2,000
เฝ้ามาเด้อ
เจ้าไปคือข่อยคือพอแต่เงินแสน 2,000ก็ยามันดอก
โอเซฟโอนมาข่อยจัก500ก่อนขึ้นได้จักข้าวหน่อยเดี๋ยวจัก500ก่อน500
ก็จังหวัด เหมารถเขา
โอ้
ต้องสิได้เงินแสนก็หาเนาะ
กูสิได้เงินขึ้นบ่เนาะ